สวัสดีครับ คลิปวันนี้จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเจ้าตัว Tuya Smart Switch หรือว่า Smart Breaker นะครับ แต่จริงๆ ตัวนี้มันเป็น Smart Switch นะครับ แต่มันมาในดินลักษณะของ Breaker นะ key หลักของเขาก็คือ 1 เรื่องของการ Remote Control สั่งงานผ่านแอปได้ ตั้งเวลาได้นะครับ Counting อันที่2นะครับ เป็นการ Monitor Data หรือว่า Monitor พลังงานนะครับ Metering นะ ตัวนี้แหละคือการดูพลังงาน ส่วนของตามคำถามที่พี่เขาถามมานะครับคำถามแรกนะครับ กระแสตัวนี้ได้เท่าไหร่นะ ตามที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะ1ถึง63 แอมป์ input นะครับ แต่ถ้าเราเอาไปใช้กับอะไรที่ดึงกระแสเยอะๆ ก็แนะนำผ่าน magnetic หรือว่าเป็นเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งจะดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันตัวเล็กนะ เราก็จะไปเชื่อเขามากก็ไม่ได้ ส่วนของคำถามที่2นะครับว่าตัวเวลาวงจรช็อตนะครับเขาตัดหรือเปล่า ตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น smart switch นะครับ มันไม่ได้มีว่า MCB breaker อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าฟังก์ชันนี้น่าจะไม่ตัดนะครับ ถ้าจะตัดต้องใช้อีกแบบหนึ่งที่เป็น MCB Smart Breaker นะครับถามที่3นะครับถามว่าต่อ neutral จาก bar neutral ได้ไหม ผมว่าได้นะครับ ให้เราดูไดแกรมตรงนี้เป็นการขนานกันกับ neutral นะครับเขาตัดเฉพาะส่วนของลายเท่านั้นนะครับ ที่มีการตัดผ่านตัว relay นะก็ neutral เนี่ยจะต่อจากบาร์ก็ได้ แต่แนะนำให้ต่อจากตรงนี้เพราะว่าจะได้รู้ว่ามันเป็นวงจรนี้นะเตอร์การกินกระแสของแอร์ได้ไหมนะครับ อันนี้ตัวชูโรงเขาเลยนะ มันมอนิเตอร์ได้ระดับชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีวันมีเดือนมีปีนะ ได้หมดเลย เดี๋ยวให้ดูหน้าจอจริง
ผมพามาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอเกี่ยวกับการมอนิเตอร์พลังงานนะ เปิด Smart Light ขึ้นมานะครับ ไปที่ไมโครนะ อันนี้เราตั้งชื่อได้นะครับ แล้วแต่เรา อันนี้คือสภาวะปัจจุบันนะครับ เครื่องเบรกเกอร์ตัวนี้ on อยู่กำลังวัตต์ทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่ต้นเลยก็อยู่ที่ 2.3 กิโลวัตต์นะครับ วันนี้กินไปประมาณหรือว่าผลิตได้ประมาณ 0.11 นะครับ power ปัจจุบันนะ 164 แรงดัน 232 กระแสเห็นไหมครับ มีกระแสขึ้น พี่ที่ถามว่ามอนิเตอร์กระแสแอร์ได้ไหมได้นะครับ ดูจากหน้าแรกก็เจอแล้วนะ 0.72 แอมป์ current ทีนี้เรามาดูในส่วนของ electricity นะ หรือว่าประวัติการกินพลังงาน นี่ อันนี้วันนี้นะครับ ช่วงเวลา7โมงถึง8โมง 0.03 กิโล8ถึง9 0.08 ดูเมื่อวานบ้าง นี่เมื่อวานนะครับ บอกเป็นรายชั่วโมงเลยนะครับ เราสามารถดูได้ว่าช่วงไหนมีการผลิตหรือว่าการใช้พลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ ดูเป็นรายเดือนเขาก็จะสรุปให้นะว่าเดือนนี้เท่าไหร่ แล้วดูเป็นรายปี นี่ก็ประมาณนี้มันก็จะสรุปย่อยเป็นเดือนๆให้ เราสามารถเอาไป apply ใช้ได้ อันนี้คือฟังก์ชันแรกนะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็น time นะครับ time ตัวเนี้ยที่ผมบอกว่าถ้าเอาไปใช้กับพวกไมโครนะ ให้เรา add เข้ามา เสร็จแล้วใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า sunrise นะครับ ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นนะ เราจะเอา before หรือทันทีเลยก็ได้ แต่ผมเอา before นะครับ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น 1 ชั่วโมง ให้เขาเปิด standby รอนี่นะครับ มันจะบอกว่า perform action open ก็คือเปิดวงจรนะครับที่มันต้องเลือกวันด้วยนะ เมื่อกี้มันจะเป็นครั้งเดียว อ่ะ อันนี้เลือกวันละ save ในทุกๆวันมันจะเขียนว่า every day นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันอย่าลืมติ๊กนะ เอาทุกวันเลยหรือว่าจะเอาเฉพาะวันใดวันหนึ่งก็ได้นะครับ กด save แค่นี้นะครับ เราก็จะเป็นการตั้ง time นะ ตามนี้เลยเงื่อนไขพระอาทิตย์ สังเกตได้ว่าตัวนี้จะสามารถทำงานแทน photo switch ได้ แต่ว่าทำงานในการกลับข้างกันได้ด้วยนะครับ เลือกตามเงื่อนไขที่ต้องการ จบแค่นี้เลย เดี๋ยวฟังก์ชันอื่นๆ เดี๋ยวมาแนะนำในคลิปถัดๆไปแล้วกัน
สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจเจ้าตัวนี้นะ smart switch ที่ลักษณะเกี่ยวเป็นดินคล้ายๆเบรกเกอร์นะครับ มอนิเตอร์พลังงานได้ สั่งเปิดปิดออนไลน์ได้ ตั้ง duty เวลาได้ รายละเอียดทั้งหมดอยู่ที่ใต้คลิปตรงนี้เลยนะครับ ราคาดีคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอน วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ